อ่าวันนี้เดฟจะไปเที่ยวไหนครับบอกกล้องหน่อยเร็ว
ไปเที่ยวน้ำตก
น้ำตกอะไร
น้ำตกที่มีปลาเยอะ เด็กก็จูบเด็ก
น้ำตกที่มี อ่า
ปลาก็จูบเด็ก
ปลากระจุบเดฟอืมปลาสีอะไร
ปลาสีเขียว
ปลาสีเขียวอ่า พี่เหมยไปป่ะ
ไป
เหรอใครไปมั่งลูกบอกดิ
ไปหมดเลย
มีใครไปมั่ง
อุ๋ยตาไปไปพนัดก็ไป
อืม อืม
บายบายจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวสิลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วที่คาดหัวอยู่มันอะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้ที่คาดหัวอยู่มันอะไร
ม็อบอะไรเนี่ย
ของ
อ่าเดี๋ยวดิบอกก่อนเร็ว
บริษัทอะไรลูก
บริษัทอะไร
บ บู
อะไรเทสอะไร
เทสดัว
เทสทรัวอ๋อ ยายไปป่ะลูก
ไป
เดฟจะเล่นน้ำไหม
เล่น
เล่นว่ายังไงว่ายังไง
วิ่งวิ่งฮิตจง
ไหนกระโดดท่าไหนกระโดดน้ำท่าไหน
แรงแรงด้วยก็ เออ
ให้ยิ้มไปด้วย
บายบายจุ๊บจุ๊บ
อ่าเดี๋ยวเจอที่น้ำตกนะ
บอกสิลูกเจอกันที่น้ำตกบอกแล้วหันไปก่อน
เร็ว บอกบอกคนดูก่อน
เจอที่น้ำตกนะ
เดี๋ยวไปเจอที่น้ำตกนะครับ
เจอที่น้ำตกนะครับบ๊ายบาย สุดท้าย